ยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่หรือ NEV ของจีนในตลาดต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลจากสมาคมผู้ผลิตรถยนต์แห่งประเทศจีนระบุว่า ในช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายน จีนส่งออกรถยนต์ประมาณ สองล้านหนึ่งแสน คัน เป็นรถ NEV ประมาณ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คัน เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าจากปีก่อน คนงานในโรงงานประกอบรถยนต์ในเมืองหยูเหยามณฑลเจ้อเจียง กำลังเร่งทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อส่งมอบรถให้ผู้ประกอบการเยอรมนีและฝรั่งเศส
从原来的一个小时，
รองหัวหน้าฝ่ายผลิตบริษัท Lynk NEV บอกว่า
像这样下来一个小时三十台车，那还有
ตอนนี้โรงงานสามารถประกอบรถได้สี่สิบคันต่อชั่วโมง
还有很大的这个压力。我们要逐步提升到五十台车一个小时。
แต่กำลังหาวิธีที่จะประกอบให้ได้ ห้าสิบ คันต่อชั่วโมง เนื่องจากมีคำสั่งซื้อเข้ามาถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ผู้ประกอบการธุรกิจรถยนต์ NEV ของจีนหลายบริษัท เลือกนอร์เวย์เป็นประตูสู่ตลาดยุโรป รวมถึงบริษัท นีโอ ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในเซี่ยงไฮ้
It drives uh,
ลูกค้าชาวนอร์เวย์คน นี้บอกว่า
very smoothly, it's very quiet.
ตกหลุมรักรถคัน นี้ เพราะขับได้
It has a technology that uh,
อย่างราบรื่นและเงียบมาก รวมถึงรถยังใช้เทคโนโลยีที่ล้ำ
surpasses a lot of the models. Uh, and uh, for me, uh, I fell in love.
หน้า นอกจาก ตลาด รถยนต์ส่วนบุคคลแล้ว รถโดยสารไฟฟ้ายังเป็นที่ต้องการของตลาดยุโรป
并且进入的是欧洲最发达、最核心的市场。
ผู้ผลิตรถยนต์ บีวายดีได้รับคำสั่งซื้อรถโดยสารไฟฟ้า
电动化、智能化、全球化给了我们机会。
มากกว่าสามพันสองร้อย คันในยุโรป ครองอันดับหนึ่งในส่วนแบ่งการตลาดของยุโรป
今天呢，我觉得在新能源
ขณะที่ผู้บริหารบริษัทนีโอ มั่นใจว่า
电动化的这么一个大趋势下，
แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าของจีนจะเติบโตได้ดีในตลาดยุโรป
中国。
จากเทรนด์การส่งเสริมการใช้รถพลังงานใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และความนิยมของผู้บริโภค